สวัสดีนะจ๊ะ Tutaphafan ค่ะ พ้อกันแล้วจ้ะ หน้าสวนหลังบ้านคือเก่าค่ะ อากาศดี เอื้อยก็เลยนั่งต่อ เอื้อยไปอัน มากินอันต้มเส้นนำเอื้อยเนาะจ้ะเนาะ แฟนเอื้อยเพิ่นก็ เอื้อยเอ็ดให้เพิ่นกิน แล้วเพิ่นก็กินอาหารเพิ่นเนาะค่ะ เรียบร้อยแล้วเพิ่นก็เข้าไปอันเอ็ดงานเพิ่น อันนี้ก็ต้มเส้นค่ะ ใส่น้ำน้อยๆ กุ๊กกลิก ต้มเส้น มากินนำกันเด้อนี่ อากาศดีค่ะ นกก็ฮ้องอะไรหลายอะ เบิ่งต้มเส้นเอื้อย Tutaphafan ซะก่อน ต้มเส้นจ้ะ ต้มเส้นนี่ค่ะ ใส่มะเขือเขือ ใส่อันผักอันหัวกะหล่ำนะคะ แล้วก็เส้นนี่บ่ค่ะเนาะ ความสุขของแม่บ้านเนาะค่ะเนาะ ทำอาหารกินเอง บีบมะนาวไปครึ่งลูกค่ะนี่ เมื่อกี้นะเอ้ยละอัดไปคลิปหนึ่งค่ะแต่ได้ลบทิมพอดีกำลังอัดอยู่เลย แฟนเอ้ยก็นั่งอยู่นำกันเนี่ยค่ะ กำลังกินอาหารแบบพอดีพัน คนโทรเข้านะคะมันก็เลยเอ้ยก็เลยลบทิมบ่ได้ลงเพราะว่ามันเป็นอัน private เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เลยมาอัดใหม่เอา หมู่บ้านโทรเข้าค่ะเลยก็เลยคุยก็เลยลบทิมแล้วก็ บ่เป็นแต่ว่าอัดใหม่ อ่ะ มะเขือเขือก็จะแม่นหวานหอมหอมแซ่บ ต้มเสิร์ฟกับอันกุ้งปูอัดเนี่ยค่ะ กินแล้วก็น่ะไปเอ็ดอันงานอย่างอื่นเอ้ยแล้วก็ แฟนเอ้ยก็พันน่ะไปเอาของเพิ่นเพิ่นว่าหั่นพอดีหมู่เพิ่นโทรมาก็ไปเอาของเพิ่นแล้ว แต่เออบ่ได้ไปนำเพิ่นหรอกค่ะ ไปหาไม้ตะเขียบค่ะ ไม้ตะเขียบเอ้ยซื้อมา อันไม้ตะเขียบที่มันเป็นน้อยๆ ที่มันเสิร์ถุงอัน ที่ว่าบ้านเฮาเพิ่นกินครั้งเดียวแล้วเพิ่นทิ้งไปใช่ค่ะ เอ้ยก็ซื้อมาถุงบักใหญ่นึงค่ะ เอ้ยเลยไปเก็บ เอ้ยไปเก็บอันตู้กับข้าวเอ้ย แล้วเอ้ยจักเอาไปไว้ก็เลยค่ะ เอ้ยไปหาพันในครึ่งชั่วโมงแล้วเอ้ยเลย ก็เลยมาใช้ไม้ตะเขียบเก่าอยู่ ไม้ตะเขียบอันแบบนี้ก็มันมีอัน ลืมหรือว่าเอาทิ่มไปแล้วก็บ่รู้เด้อ คิดว่าบ่ได้ทิ่ม แต่ว่าก็บ่แน่ใจ ไปหาก็บ่เห็นเลยค่ะ ตู้อื่นก็ได้ ปกติเอ้ยก็เก็บไว้ มันเป็น เพราะมันยังเป็น มีเป็นร้อยค่ะ กำบักใหญ่เอามาหั่น สองกำใหญ่เลย เพราะว่าเอ้ยเอามาใช้เหิงสินะ แล้วก็ไม้ตะเขียบแบบยาวๆ นี่ก็หลายๆ สี จักเอาไปไว้ก็เลยหมดเลยจ้ะ บ่เห็น มื้อนี้มาหาครึ่งชั่วโมง อาทิตย์ก่อนนั้นก็หาก็บ่เห็น หรือว่าเอ้ยเอาไปทิ่มถังขยะ เอ้ยเลยมานั่งคิด เพราะเอ้ยเก็บแล้วเอ้ยทิ่มลงสินี่นะ เอ้ยเลยบ่เห็น เพราะเอ้ยเลยมันจะต้องมาใช้อันเก่าคือเก่า ยังใหม่ๆ ถ้าทิ่มไปก็เอา ก็คันทิ่มก็ทิ่มไปเลยเนาะค่ะเนาะ ไม้ตะเขียบยังบ่ได้ใช้ค่ะ ถุงอันบักใหญ่สองถุง แล้วรุ่นยาวนี่ก็ถุงสองมัดเอ้ยเอามาหั่น จักเอาไปไว้ก็เลยหมดค่ะ หาบ่เจอ หาบ่เจอแล้วเป็นเมื่อยซะ แล้วน่ะต้มเส้นกินแซ่บๆ เลย ไปหามันบ่เห็น เอา ถ้าทิ่มก็แล้วไป ถ้าบ่ทิ่มก็เพี้ยนหาเจอเนาะจ้ะเนาะ คือเอ้ยเว้าหั่นล่ะ บัดของอยากใช้น่ะหาพันบ่เห็น บัดบ่ต้องการพันอยู่ตรงหน้าเนาะค่ะเนาะ กำลังแซ่บค่ะ รสชาติดี มะนาวไปครึ่งลูก หอมปากนำ หมดแล้วจ้า เอา กินต้มเส้นก็หมดถ้วยนึงแล้วค่ะ วันนี้ก็สไตล์เอื้อยตุ๊กตาพาฝันค่ะ หน้าหลังสวน วันนี้เอื้อยน่ะไปอันเฮ็ดงานอย่างอื่นต่อ เพราะน่ะมานั่งอยู่หมดมื้อแบบนี้ก็บ่ได้แม่นบ่ค่ะ เอื้อยก็น่ะไปอัน สงสัยน่ะไปพับผ้า พับผ้ารีดผ้าเอื้อย เพราะว่าเอื้อยซักผ้าเช็ดตัวผ้าแต่ไว้ เสื้ออันเนี้ยเอื้อยเนี่ยไปรีด บ่เยอะหรอกค่ะ เที่ยนี้ซักไปสองรอบ เอา วันนี้ก็ส่ำนี้บ่ค่ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า เฮ้อมีความสุขค่ะ สวัสดีเด้อจ้า เอื้อยตุ๊กตาพาฝันค่ะ